สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่การอัปเดตข่าวสารของเลสเตอร์ซิตี้ อยากร่วมสนุกตื่นเต้นเร้าใจสามารถคลิกลิงก์ข้างล่างใต้คลิปนี้เลยนะครับ เริ่มต้นกันที่ข่าวการย้ายทีมของยูริเตเลมองและก็แผนสำรองของเลสเตอร์ซิตี้ถ้าหากว่าพวกเขาจะต้องเสียยูริเตเลมองออกไปจริงๆท่ามกลางข่าวลืออย่างมากมายนะครับว่า liverpool และก็แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้นกำลังจับตาดูสถานการณ์ของดาวเตะชาวเบลเยียมรายนี้อยู่อย่างใกล้ชิดถ้าคุณถามแฟนบอลจิ้งจอกสยามว่าใครคือนักเตะ key man ให้กับทัพจิ้งจอกสยามเชื่อว่าหลายคนส่วนใหญ่นะน่าจะตอบว่ายูริเตเลมองว่าเขาคือนักเตะที่เป็นแกนหลักของทีมมิดฟิลด์เบลเยียมรายนี้มีความโดดเด่นในถิ่นคิงส์สเตเดียมหลังย้ายมาจากโมนาโกในเดือนมกราคมปี 2019 ตั้งแต่นั้นมานะครับเขาก็พัฒนาฝีเท้าแล้วก็มีความแข็งแกร่งมากยิ่งขึ้นในทุกๆปีเขายังได้รับการเสนอชื่อเข้าชิงรางวัลผู้เล่นยอดเยี่ยมแห่งปีของ Premier League ฤดูกาล 2020 และ 21 ที่ผ่านมา นั่นจึงไม่ใช่เรื่องเซอร์ไพรส์แต่อย่างใดนะครับที่มีเหล่าสโมสรยักษ์ใหญ่อย่างมากมายทั่วยุโรปตามจีบเขาเรื่อยมารวมถึงหงส์แดง liverpool และก็แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสองยักษ์ใหญ่ที่มีแฟนบอลร่วมในศึกของ Premier League อังกฤษของเลสเตอร์ซิตี้แม้มีข่าวลือมากมายว่าได้รับความสนใจจากสโมสรยักษ์ใหญ่เหล่านั้นอย่างไม่ขาดสายแต่เลสเตอร์ซิตี้นะครับก็มีความกระตือรือร้นที่จะจับนักเตะคนสำคัญของพวกเขาขยายสัญญาให้ค้าแข้งในถิ่นคิงส์พาวเวอร์สเตเดียมต่อไปให้ได้ แล้วก็ได้มีการเปิดโต๊ะเจรจาเรื่อยมาตั้งแต่ยังไม่เปิดซีซั่นแม้ว่ายังไม่มีความคืบหน้าแต่อย่างใดเป็นรูปธรรมมากนักจนถึงตอนนี้ หากจิ้งจอกสยามนะครับไม่สามารถบรรลุข้อตกลงสัญญาฉบับใหม่กับยูริเตเลมองทำให้เขามีสัญญาเหลืออยู่เพียงปีเดียวเท่านั้นเมื่อถึงซีซั่นหน้าและนั่นอาจจะทำให้จิ้งจอกสยามนะครับต้องถูกบีบให้ต้องขายเขาออกไปหากมีสโมสรยื่นข้อเสนอเข้ามาแทนแม้พวกเขานะครับมั่นใจว่าจะสามารถจับยูริเตเลมองนะครับขยายสัญญาออกไปได้แต่ก็ไม่ได้ประมาทและก็มีการเตรียมแผนสำรองในกรณีที่เลวร้ายที่สุดของพวกเขาไม่สามารถรั้งดาวเตะรายนี้ให้อยู่กับทีมต่อไปโดยมีการมองหาตัวแทนเอาไว้แล้วนะครับสำหรับตีละมองเดียแลนติรายงานว่าแหล่งข่าวที่ระบุว่าตำแหน่ง top four ที่มีความสำคัญมากๆต่อการตัดสินใจของตีละมองว่าเขาจะอยู่ในทีมคิงส์สเตเดียมต่อไปได้หรือไม่หรือว่าจะย้ายออกไป ก็มีโอกาสนะครับที่จะได้ในการลุยศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกซีซั่นหน้านี่คือเป็นอีกหนึ่งตัดสินใจนะครับในการเป็นเงื่อนไขเรื่องของการย้ายทีมด้วยนะฮะของยูริเตเลมอง ล่าสุดนะครับเจ้าตัวได้ออกมาพูดถึงประเด็นการย้ายทีมของเขาเช่นเดียวกันครับเขาไม่ปิดประตูกับโอกาสที่มีความเป็นไปได้เมื่อถูกถามโดยสื่ออย่าง Sky Sports เกี่ยวกับสถานการณ์ของเขากับเลสเตอร์ซิตี้ทีเลมองได้ตอบว่ายังไม่มีความคืบหน้ามากเท่าไหร่นะผมยังเปิดโอกาสกับทุกๆความเป็นไปได้ตลาดการซื้อขายนักเตะเพิ่งจะปิดตัวลงไปผมแค่ต้องการเปิดทางเลือกให้กับตัวเองมากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้แต่ตราบใดครับที่ผมยังอยู่ที่นี่ผมก็จะอุทิศตัวและมุ่งมั่นเต็มที่เพื่อจะมอบสิ่งที่ดีที่สุดให้กับสโมสรแห่งนี้ต่อไปอย่างที่ผมได้ทำมาตลอด สถานการณ์แบบนี้นะครับผมหมายถึงการเจรจาสัญญาต่างๆมันเป็นเพียงสถานการณ์ปกติที่สามารถเกิดขึ้นได้ในโลกฟุตบอลผมไม่ได้บอกว่าผมจะเซ็นสัญญาฉบับใหม่แต่ผมก็ไม่ได้บอกว่าผมจะไม่เซ็นมันต่อมานี่คือความเป็นไปได้ของเควินฟิลิปนะครับอดีตกองหน้าของโค้ชของเลสเตอร์ซิตี้เชื่อว่าสโมสรคงอยากที่จะสามารถโน้มน้าวใจให้กับยูริเตเลมองอยู่กับสโมสรต่อไปเมื่อมีหลายสโมสรอย่าง liverpool นะครับเดินมาเคาะประตูและบอกว่าอยากให้เข้าไปร่วมทัพผมคิดว่าถ้ามีข้อเสนอหรือค่าตัวที่ถูกยื่นเสนอเข้ามาให้พิจารณาพร้อมที่จะขายนักเตะเหล่านั้นออกไปผมไม่คิดว่าโรเจอร์ต้องการขายตีเลมองออกไปนะผมคิดว่าเมื่อเป็นทีมอย่าง liverpool ที่เดินเข้ามาเคาะประตูแล้วก็มีการพูดคุยกับเอเย่นต์ส่วนตัวของเขานักเตะยอมรับฟังและโอกาสสูงที่พวกเขานั้นจะย้ายออกไป โดยเฉพาะตอนนี้นะครับโอกาสของเลสเตอร์นั้นที่จะสามารถจบ top 4 ได้เพื่อพิจารณาในการลุยศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกฤดูกาลหน้านั้นมีไม่มากนักนั่นมีผลต่อการตัดสินใจของนักเตะมากๆเพราะฉะนั้นนะครับถ้า liverpool นั้นจะยื่นข้อเสนอเข้ามาก็คงยากที่จะหยุดนักเตะให้ปฏิเสธต่อข้อเสนอนั้นเพราะฉะนั้นนะครับแน่นอนว่ามันจะเป็นเรื่องที่น่าสนใจที่ต้องติดตามมันต่อไปนะครับว่าจะเป็นอย่างไร ส่วนโรเจอร์เนี่ยพูดถึงอนาคตของทีละมองและสถานการณ์ในความพยายามของสโมสรที่จะจับเขาขยายสัญญาออกไปในถิ่น King Power Stadium ดังนี้แน่นอนว่าผมมีความกระตือรือร้นมากๆที่อยากจะให้เขาอยู่กับเราที่นี่ต่อไป เขาได้เข้ามาและก็แสดงคุณภาพของเขารวมถึงได้เข้ามาทำให้จิ้งจอกสยามนั้นแข็งแกร่งตลอด2ฤดูกาลที่ผ่านมาผมมีความสุขที่ได้ทำงานร่วมกับนักเตะของเขาเขาคือนักเตะอายุน้อยที่มีความสามารถมากแบบน่าเหลือเชื่อและคุณก็ได้เห็นอย่างชัดเจนว่าเขามีความสม่ำเสมอในฟอร์มการเล่นของเขาด้วยซึ่งตอนนี้นะครับเขาเหลือเวลาอีก2ปีในสัญญาปัจจุบันกับเลสเตอร์ซิตี้และผมรู้ว่านั่นคือบางอย่างที่สโมสรต้องพูดคุยกับเขาและตัวแทนของเขาเกี่ยวกับเรื่องนี้เขาเป็นนักเตะที่มีความโดดเด่นตลอดปีที่ผ่านมากับเราเขาเพิ่งอายุ 24 และสามารถเล่นฟุตบอลได้ระดับนี้ด้วยความเข้าใจในเกมและคุณภาพมันน่าทึ่งมากๆแน่นอนว่าผมมีความสุขที่สุดนะครับที่มีเขาอยู่กับทีมของเรา สำหรับข่าวต่อมา ฮาร์บี้บรานเคยเผยโอกาสนะครับที่ดีเข้าร่วมการแข่งขันฟุตบอลยุโรปหลังเจ้าตัวนั้นลุ้นทำสถิติเป็นนักเตะเลสเตอร์ซิตี้ที่ทำประตูมากที่สุดในบอลยุโรปบรานให้สัมภาษณ์ก่อนลงสนามพบกับวีเกียวอร์ซอครับในเกมยูฟ่ายูโรปาลีกรอบแบ่งกลุ่มนะครับในค่ำคืนนี้โดยเจ้าตัวนะครับทำไปแล้วทั้งหมด4ประตูในเกมยุโรปเท่ากับริยามาเรสซึ่งถ้าหากว่ายิงเพิ่มได้อีก1ประตูจะทำลายสถิติกลายเป็นนักเตะที่ยิงประตูได้มากที่สุดในเวทียุโรปของเลสเตอร์ซิตี้ทันทีอย่างที่พวกเราได้เห็นกันเมื่อปีที่แล้วนะครับเรามีโอกาสได้ลงเล่นในรายการนี้คุณจะตระหนักได้ว่ามันเป็นการแข่งขันที่ยอดเยี่ยมและมันเป็นโอกาสที่ดีมากที่ได้มีส่วนร่วมกับเกมเราที่ยอดเยี่ยมในบางนัดเมื่อฤดูกาลก่อน และสำคัญฤดูกาลนี้ครับเราทำประตูแรกให้กับเกมนาโปลีมันยอดเยี่ยมมากและผมหวังว่าจะทำได้ครั้งหนึ่งในเดือนเกมนี้ ผมทำประตูแรกได้ในเกมกับนาโปลีมันยอดเยี่ยมมากและหวังว่าผมจะทำได้อีกครั้งหนึ่งในเกมคืนนี้ผมไม่ค่อยได้เห็นสถิติของตัวเองในเกมยุโรปมีบางคนบอกผมถึงมันและมันคงจะเป็นเรื่องที่ดีที่ได้ติดอันดับในนั้นแต่มันก็คงจะมีอีกหลายเกมนะครับที่ต้องลงสนามฤดูกาลนี้เราต้องไปให้ไกลที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ดังนั้นมันมีโอกาสอยู่มากที่ผมจะทำลายสถิตินั้นและผมหวังจะเป็นอย่างยิ่งว่าสถิติมันเพิ่มขึ้นต่อไปบรานได้กล่าวทิ้งท้าย สำหรับข่าวสุดท้ายครับ อีเฮนาโซโดนห้ามเข้าโปแลนด์สอชวดเกมยูโรปาลีกรายงานจากเดอะมิลเลอร์สื่อดังของอังกฤษนะครับระบุว่าสาเหตุที่กองหน้าวัย10 ปีรายนี้ชาวไนจีเรียนะครับถูกห้ามเข้าประเทศเนื่องจากรายการเกี่ยวการเดินทางระหว่างประเทศไม่ถูกต้องตามพาสปอร์ตทำให้ไม่สามารถเข้าที่พักโรงแรมกับเพื่อนร่วมทีมได้และคาดว่าน่าจะถูกส่งตัวกลับอังกฤษในทันทีนะครับด้านเบรนเจอร์นะครับเผยว่าเรามีปัญหาเกี่ยวกับเขาอีเฮนาโซนะเนื่องจากปัญหาด้านเอกสารและโชคร้ายครับเขาไม่สามารถพร้อมลงสนามในเกมนี้ซึ่งเราจะมีการตรวจสอบรายละเอียดบางอย่างอีกครั้งหนึ่งเมื่อกลับมาถึงอังกฤษจากนี้นะครับพลพรรคจิ้งจอกสยามจะไม่มีวิลเฟรดเอนิดีเนื่องจากติดโทษแบนแล้วก็จอห์นนี่แวนนะครับที่ยังบาดเจ็บไม่หาย ทั้งหมดนี้คือการอัปเดตข่าวสารของเลสเตอร์ซิตี้ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานในการทำคลิปต่อไปสวัสดีครับ